นะโม พุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นิพพานะปัจจโย โหตุ ลูกหลานผู้ใฝ่ใจ ในธรรมปฏิบัติ ทั้งหลาย ทุกรูปทุกนาม และณกาลบัดนี้ หลวงปู่ใหญ่ จักได้กล่าวอรรถธรรมกถา อันเป็นประโยชน์ แก่ลูกหลานทั้งหลาย เพื่อให้บังเกิด ทรัพย์ภายใน เป็นอริยทรัพย์แก่ลูกหลาน หลายสิ่งหลายอย่าง บนโลกเราทุกวันนี้ ลูกหลานเอ๋ย เป็นสิ่งที่ อยู่ได้ยาก ดำรงได้ยากมากขึ้นทุกทีทุกที หลวงปู่ใหญ่เข้าใจ และเห็นใจ ลูกหลานทุกๆคน จึงมีความประสงค์ความตั้งใจ ที่จะให้ลูกหลานทุกคน มีความเข้มแข็ง มั่นคง และสามารถที่จะเป็นหลักชัย ให้แก่ทั้งชีวิตตนเอง ทั้งชีวิตของผู้ที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบ ของลูกหลานทั้งปวง หลวงปู่ใหญ่จึงได้ ปรากฏขึ้นมา ในยุคสมัยนี้ โดยปณิธานก็คือเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ตามพุทธพยากรณ์ ถึงปีพุทธศักราช 5000 แต่ว่าการสืบพระพุทธศาสนานั้นลูกหลานเอ๋ย สืบโดยบุคคล ผู้ที่ มีใจใฝ่ธรรม เข้าถึงธรรม ปฏิบัติธรรม และขัดเกลาตนเอง แต่ในยุคสมัยใหม่ ที่ การใช้ชีวิตดำรงอยู่ได้ยากขึ้น เพราะ ผองมารทั้งหลาย ก็เติบใหญ่ กล้าแข็งขึ้นมา และภายใต้สภาวะโลก ที่สั่นคลอนอยู่ตลอดเวลา ทั้งภัยจากกิเลสมนุษย์ ภัยจากธรรมชาติก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น ทำให้เหล่ามนุษย์ ผู้เป็นบุคคลอันดี แต่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็อาจจะเริ่มสั่นคลอน ว่าตนนั้นไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ บนโลกที่รุ่มร้อนเป็นไฟมากขึ้นทุกทีนี้ได้ ก็ อาจจะอ่อนแอจนถึงขั้นเปลี่ยนแปลงตนเองไปอยู่ในฝ่ายเดียวกันกับมาร ซึ่งนั่นก็หมายความว่า บุคคลชนิดนี้ย่อมไม่สามารถจะสืบพระพุทธศาสนา ได้อีกต่อไป แต่อย่างไรก็ตาม หลวงปู่ใหญ่ก็คิดว่า บุคคลทั้งหลายมีธาตุแห่งพุทธะอยู่ในตน เพียงแต่ว่าจะต้องอาศัย กัลยาณมิตร ผู้มาปลุกเร้าผู้มากระตุ้นเตือน อาศัยสิ่งอันเป็นที่เคารพบูชา มาเป็นเครื่อง ปลอบประโลมจิตใจเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจ ให้ดำรงคงอยู่ในคุณธรรม ในความดี สืบเนื่องต่อไป การปรากฏขึ้นของหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร ก็โดยจุดประสงค์อันงดงามเช่นนี้ แต่ทว่าการที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้ถามกันมา มากมายหลายราย ว่าหลวงปู่ใหญ่นั้น ไม่เห็นจะปรากฏออกมาเป็นรูปร่าง ปรากฏออกมาแต่เสียงและภาพ ที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้เคยเห็นอยู่เป็นภาพวาดเป็นภาพถ่ายอย่างนั้น ก็เป็นเพราะว่าการปรากฏออกมาเป็นรูปของ ตัวบุคคล จะทำให้ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวง มองเห็น ก็ดูว่าเป็นเรื่องที่ จะสร้างวิจิกิจฉาเกิดนิวรธรรมไปโดยประการต่างๆนานา ฉะนั้นแล้วขอให้ลูกหลานพึงพิจารณาเอาจากข้ออรรถข้อธรรม อันหลวงปู่ใหญ่สำแดงออกมา ให้ลูกหลานได้รับรู้ ผู้ใดที่มีความเคารพเชื่อถือปฏิบัติตามข้ออรรถข้อธรรมอันนั้น ก็เปรียบเสมือนดังว่าหลวงปู่ใหญ่ อยู่ใกล้ชิดกับลูกหลาน เป็นมิ่งขวัญเป็นพลังใจ ส่งเสริมให้ลูกหลานมีความจำเริญทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ถ้าหากผู้ใด ที่ไม่เชื่อถือ ก็ให้เว้นให้ข้ามให้ผ่านไปอย่าได้ปรามาส เพราะการปรามาสนั้นจักเป็นบาปเป็นกรรมก่อตัวผู้ปรามาสนั่นเอง เพราะ หลักใหญ่ใจความของสรรพสิ่งทั้งหลายก็คือหลักพระสัทธรรม ผู้ใดที่สำแดงหลักพระสัทธรรมอยู่ จะเป็นการแสดงออกโดยนามใดก็ตามโดยรูปใดก็ตาม หากมีผู้ไปปรามาสเข้าผู้ปรามาสนั้นจักบาปหนักหนา เพราะเหตุว่าไปปรามาสผู้ที่สำแดงหลักพระสัทธรรมอยู่ในขณะนั้น นี่ก็บาปมากแล้ว แต่ถ้าหากว่าผู้นั้น เป็นผู้ที่ทำรงหลักสัทธรรมไว้โดยแท้จริงสืบเนื่องมายาวนาน ก็ ยิ่งไปปรามาส ผู้ปรามาสนั้นยิ่งบาปหนักหนาสาหัสสากันจริงๆผู้ที่รักษาความบริสุทธิ์ไว้อย่างยั่งยืนยาวนาน ผู้นั้น ได้ชื่อว่าสืบทอดพระพุทธศาสนา ไม่โดยตรงก็โดยอ้อม หากแม้นว่าทำการสืบทอดพระพุทธศาสนา ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมนั้นแล้วไซ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงคุณ เป็นผู้ทรงคุณที่ทำให้ มีหลักการเป็นที่ยึดถือพร้อมพรั่งด้วยตัวบุคคล อันเป็นแบบอย่าง และสืบทอดต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้า เพื่อลูกหลาน ที่ยังมิได้เข้าถึงธรรม มีโอกาส ในอนาคตการเบื้องหน้าที่จักได้เข้าถึงธรรมนะลูกหลานเอ๋ย ฉะนั้นแล้วใครผู้ใดที่ไปดูหมิ่นปรามาส ความดูหมิ่นปรามาสนั้น ก็เป็นความไม่ถูกไม่ต้องอยู่ในตนแล้ว แม้ว่าจะดูหมิ่นปรามาส ด้วยความเป็นจริงที่ผู้นั้นเขาเป็นอยู่ แต่ความดูหมิ่นปรามาสนั้นเป็นมิจฉาวาจา จักสร้างสิ่งที่เป็นมลทิน ให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณของผู้ดูหมิ่นปรามาสนั่นเอง ยิ่งไปดูหมิ่นปรามาสของบุคคลผู้แท้จริงผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยใจอันบริสุทธิ์ อันนั้นจักเป็นบาปมหันต์หนาลูกหลานเอ๋ย หลวงปู่ มีความห่วงใยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้มากมาย หลายคนที่มิได้ร่วงรู้ความลับของมาร ความลับอันนี้คือหมายความว่า กึ่งพุทธกาล กึ่งพุทธศาสนายุกาล พ้นจากปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมา สภาวะโลก สภาวะแห่งธรรมทั้งหลายที่ทำรงอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยการสถาปนา ขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าเขตล่วงกึ่ง เข้าเขตล่วงกึ่งหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า กึ่ง 5,000 ปีนะลูกหลานเอ๋ย 2,500 ปีผ่านมา ช่วงปีพุทธศักราช 2500 นั้นก็เรียกว่า ครึ่งหนึ่ง ผ่านปีพุทธศักราช 2500 นั้นก็เข้าเขตกึ่งพุทธศาสนายุกาล ปีพุทธศักราช 2550 นี่แหละ เป็นการปรากฏ ของหลวงปู่ใหญ่ เทพโลกอุดร เพื่อมาบอกกล่าวกับลูกหลานอีกวาระหนึ่ง เพื่อหวังพลังงานอันดีงามร่วมกัน พลังงานอันนี้จะต้องเกิดด้วยจิตสำนึก ของลูกหลานพุทธศาสนิกชน ร่วมกัน จะบันดาลโดยผู้ใดคนใดคนหนึ่งนั้น หาได้ไม่ ฉะนั้นแล้วลูกหลานเอ๋ย จงตั้งใจให้ดี เพื่อชีวิตที่ดีของลูกหลานนั่นเอง ของครอบครัวญาติพี่น้องของลูกหลานนั่นเอง และสังคมประเทศชาติบ้านเมือง และโลกของเราด้วย เราช่วยตัวเองช่วยครอบครัว ช่วยสังคมได้ ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ของตนเองนั่นเอง ในทางพุทธศาสนา ก็คือทางกายทางวาจาและทางใจ มีอยู่สามทางนี้เท่านั้นเอง พลังทิพย์ของหลวงปู่ใหญ่จะช่วยเหลือลูกหลานได้ ลูกหลานต้องดำเนินเข้าสู่กึ่งกลางระหว่างกึ่งกลางนั้น เปรียบประดุจ ผู้ที่ต้องการให้ผู้อื่นช่วยเหลือในยามทุกข์ยาก ก็จะต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือได้โดยง่าย เช่นว่าคนตกน้ำ ถ้าหากว่าตกน้ำและตนเอง ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอากับผู้ที่มาช่วยเหลือตนเองจนกระทั่งเขาก็มาช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้นั้นก็จะ ไม่สามารถได้รับการช่วยเหลือ ก็อาจจะต้องจมน้ำถึงแก่ชีวิตไปอย่างนี้นะลูกหลานเอ๋ย ผู้ที่ช่วยเหลือมีทักษะ มีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือก็จริง แต่ผู้ได้รับการช่วยเหลือนั้น ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลย กับทั้งยังกระทำตน ตกประมาเป็นอุปสรรคแก่การช่วยเหลือนั้นเสียอีกด้วยการช่วยเหลือก็จะไม่สำเร็จ นะลูกหลาน ฉะนั้นแล้ว หลวงปู่ใหญ่มาเพื่อที่จะให้ลูกหลานสร้างพลังสำนึก แม้ว่าจะต้องอยู่ในภาวะที่ จะต้องอาศัยให้ผู้อื่นมาช่วยเหลืออยู่แต่ว่าพลังสำนึกอันนี้ก็จะทำให้ได้รับการช่วยเหลือได้ง่าย และถ้าหากผู้ใดสามารถที่จะสร้างสมศักยภาพ สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ นี่แล ก็ยิ่งเป็นการดีเป็นการเพิ่มพูนสร้างบุญสร้างกุศล สืบเนื่อง ต่อเนื่องไป ขอความเจริญในอรรถในธรรมทั้งหลาย จงปรากฏมีแก่ลูกหลานทั้งหลาย ที่ใฝ่ใจในการประพฤติปฏิบัติ อยู่ในศีลธรรมเป็นขั้นพื้นฐาน อยู่ในคุณธรรมในทุกอณูอิริยาบถ และใฝ่ใจประพฤติปฏิบัติขัดเกลาไปจนกระทั่งถึงโลกุตตรธรรม พระนิพพานะปัจจโยโหตุ เทอญ